ไอ้ช่วยเคารพกฎจราจรครับช่วงนี้โรงเรียนเปิดระวังเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับใช่ครับไม่อยากให้เกิดเลยครับ
ให้ทุกคนเคารพกฎจราจรแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยทุกคนข้ามทางม้าลายให้ จอดเวลาเจอเด็กข้ามถนนก็ช่วยจอดรถหน่อยครับ
ครับเป็นผู้ปกครอง ครับ เรียนอยู่ชั้นป .5 ครับ ก็กังวลอยู่ครับ ก็ให้คนขับรถให้ถึงหน้าโรงเรียนก็ให้ช่วยเบาๆรถหน่อยนะครับมันเป็นห่วงเด็กนักเรียนด้วยครับ
เมื่อวานที่เกิดเหตุการณ์น้องเขาก็ข้ามทางม้าลายปกติอยู่ และทีนี้ไอ้รถที่มาชนเนี่ยคือเขาฝ่าฝืน สัญญาณธงแดงของโรงเรียนอยู่แล้วนะลูกเนาะลูกข้ามถูกต้องแล้วเพราะว่าลูกข้ามทางม้าลายตอนชนนี่เจ็บตรงไหนบ้างลูกที่แขนอ๋อที่แขนขวา เอ็กซเรย์เมื่อเช้าแล้วผลเป็นไงบ้างครับอ๋อแขนเจ็บไหมลูกตอนยังเจ็บอยู่ไหมยังเจ็บอยู่เหรอ อ๋อแต่ปกติใช่ไหมหมออ๋อ โอเคนะลูกนะไม่เป็นไรนะแล้วลูกก็ข้ามทางม้าลายอย่างเดิมนะถูกแล้วลุงนายกเทศบาลนครตรังก็จะเพิ่มคนมาดูแลการจัดข้ามถนนให้ นะลูกนะ อันนี้ก็มาเรียนได้ปกติแล้วเขียนหนังสือได้ปกติไหมลูกเขียนได้ปกติเนาะ ครับจากกรณีที่เมื่อวันที่ 26 ที่บริเวณหน้าโรงเรียนเทศบาล1สังควิทย์นะครับ ก็มีเหตุการณ์ที่มอเตอร์ไซค์นะครับ มาขับมาแล้วก็มาชนนักเรียนบริเวณที่ทางข้ามม้าลายเลยนะครับ ต้องกราบเรียนว่าทางโรงเรียนเทศบาล1เองเนี่ยก็ได้มีมาตรการเข้มงวดในเรื่องของการที่จะดูแลนักเรียนในการที่จะข้ามทางม้าลายนะครับตอนที่โรงเรียน เข้าตอนที่เปิดเรียนกับตอนที่โรงเรียนเลิกนะครับก็จะมีทางม้าลายที่ทางเทศบาลนครตรังนะครับได้มาตีเส้นทางม้าลายด้วยสีแดงขาวที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการข้ามถนนในช่วงเวลาที่นักเรียนมาหรือกลับนะครับก็จะมีคุณครูคอยอำนวยความสะดวกในการที่จะโบกธงสีแดงในการที่จะให้รถหยุด เพื่อจะให้นักเรียนข้ามก็มีการดูแลแล้วก็กวดขันตามมาตรการของทางจังหวัดแล้วก็มาตรการของโรงเรียนนะครับส่วนนักเรียนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาก็รณรงค์ในเรื่องของการที่จะต้องสวมหมวกกันน็อกเข้ามาซึ่งขออนุญาตกราบเรียนว่าในมาตรการที่เราเข้มงวดแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับกฎจราจรนะครับในเคสนี้เนี่ย ทางตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ก็ได้ดำเนินการ สืบสวนจับกุมนะครับเรียกผู้ที่ขับรถชนน้องเขามาเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางผู้ปกครองแล้วก็ทางน้องเขาก็โชคดีว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเพราะว่าในช่วงที่มอเตอร์ไซค์ที่ทาง คุณครูได้ปิดกั้นยกธงสีแดงเนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่แซงขึ้นมาเนี่ยที่ฝ่าฝืนมาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนักนะครับก็น้องได้รับ บาดเจ็บเล็กน้อยก็ส่งโรงพยาบาลนะครับก็ทราบว่าแขนที่แขนเนี่ยเคล็ดนะครับอย่างเดียวนะครับ ก็ทางคู่กรณีที่ชนก็ได้เยียวยาบางส่วนแล้วนะครับก็ต้องขอกราบเรียนว่าทางเทศบาลเองทางโรงเรียนเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครตรังก็จะมีการประชุมวางแผนโรงเรียนของเทศบาลอีกครั้งหนึ่งว่าในมาตรการที่เราจัดให้นักเรียนข้ามถนนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะมีจุดอ่อนอย่างไรจะเพิ่มมาตรการที่จะเข้มงวดกวดขันกว่าเดิมอย่างไรนะครับอาจจะต้องเพิ่ม คุณครูที่ดูแลในช่วงนักเรียนเลิกหรือตอนมาให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ระยะธงในการที่จะโบกให้รถหยุดเนี่ยอาจจะต้องเว้นระยะห่างจากเส้นทางม้าลายออกมาอีกนิดนึงเพื่อจะให้รถได้มีห่วงจังหวะของการหยุดรถที่ปลอดภัยกับนักเรียนที่ข้ามถนนนะครับอันนี้ก็จะเป็น มาตรการที่คิดว่าจะต้องมาปรับปรุงแต่อย่างไรก็ตามท่านครับ มาตรการที่เราทำอยู่ก็ต้องถือว่าเข้มงวดนะครับก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า ในการใช้รถใช้ถนนทุกครั้ง นะครับถ้าเราเข้าเขตชุมชนหรือในเขตที่เป็นสถานศึกษาหรือโรงเรียนนี่ครับกรุณาลดความเร็วแล้วก็ถือปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับเราต้องคำนึงถึงผู้ ใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็น้องๆนักเรียนที่ข้ามถนนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเราควรจะใช้ความเร็วที่จะต้องรู้ตัวว่าเราสามารถเบรกได้ทันควบคุมรถได้ทันนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องประชาชนเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับอันนี้ต้องขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพครับ
ครับก็อยากจะ บอก คนที่ขับรถนะครับ ผ่านไปมาไปมาตีหน้าโรงเรียนหรือว่าจะเป็นตีหรือเป็นเขตชุมชนที่เราขับรถผ่านนะครับก็ให้จะลดความเร็วลงนะครับก็อยากขอความร่วมมือกับผู้ใจหยวดยานกับรถกับขี่ยานพาหนะไปมานะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวฐานและก็เด็กนักเรียนนะครับก็ควักเป็นอุทาหรณ์ไว้ด้วยนะครับกับก้าวที่เราพบเจอบ่อยๆ
หน้าโรงเรียนถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแซงแล้วความเร็วก็สมควรลดถ้าว่าไม่เลือกเหตุจนเกินไปเนี่ยเราต้องกันเพราะกันลังเขาก็มาลำบากเราต้องช่วยตรงนั้นกันใจเย็นนะคิดโดยเฉพาะการข้ามมาลายให้รอไอ้เดือดมากที่สุดเพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าเด็กมันจะข้ามตอนไหนในกรณีที่เราไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็เหมือนกับทางโรงเรียนนี่ทางที่จริงนั่นนะมันน่าจะหยุดเด็กไอ้รอได้เด็กข้ามก่อนนะครับไม่ใช่ว่ารถไปก่อนแต่ปกติทุกวันนี้จะดูกันคนจะขับรถไปก่อนรอเด็กไปหลังรอตอนสอบใบขับขี่จำได้พอได้ใบขับขี่มาแล้วจะลืมหมด นั่นคือสังคมทุกวัน ขอบคุณมากครับ